คุณเชื่อในความฝันไหมคะ มีคนจำนวนไม่น้อยที่มองว่าความฝันเป็นแค่ภาพหลอนของสมอง แต่สำหรับคนโบราณ หรือแม้แต่ผู้รู้ในหลายสาขาวิชา ความฝันคือภาพที่จิตใต้สำนึกใช้สื่อสาร บางฝันคือลางเตือนภัย บางฝันคือการเปิดประตูโชคลาภ คืนนี้ ฉันจะพาคุณฟังการทำนายฝันอย่างละเอียด ลึกถึงชั้นจิตใจ อารมณ์ และพลังงานรอบตัว ลองนอนหลับตาแล้วนึกถึงความฝันล่าสุดของคุณสิคะ
ทำนายฝัน ฝันเห็นเครื่องบินตก การฝันเห็นเครื่องบินตกเป็นความฝันที่น่ากลัว และทำให้ใจหาย แต่ความหมายมักจะเป็นเชิงสัญลักษณ์ ไม่ได้หมายถึงลางร้ายถึงอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นจริง ความฝันนี้มักสะท้อนถึงความกังวล ความกลัว หรือการขาดการควบคุมในชีวิตของคุณเองค่ะ ความกังวลและความกลัว เครื่องบินเป็นสัญลักษณ์ของความหวัง ความทะเยอทะยาน หรือเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต การที่เครื่องบินตกจึงสะท้อนถึงความกังวลและความกลัวว่าเป้าหมายหรือความหวังที่คุณตั้งไว้จะพังทลายลง หรือไม่เป็นไปตามที่คุณคาดหวัง การขาดการควบคุม การควบคุมเครื่องบินในฝันเปรียบเสมือนการควบคุมชีวิตของคุณเอง การที่เครื่องบินตกจึงอาจหมายถึง คุณกำลังรู้สึกว่าไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้อย่างที่ต้องการ หรือรู้สึกว่าชีวิตกำลังจะหลุดจากมือ ความล้มเหลวหรืออุปสรรค เครื่องบินตกยังเป็นตัวแทนของความล้มเหลวหรืออุปสรรคที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณ ซึ่งอาจทำให้แผนการต่างๆที่วางไว้ต้องหยุดชะงัก หรือไม่ประสบความสำเร็จ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ การตกจากท้องฟ้าลงสู่พื้นดิน สามารถสื่อถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและไม่ทันตั้งตัวในชีวิตของคุณ ซึ่งเป็นเรื่องที่คุณอาจจะไม่ได้ตั้งตัว หรือเป็นเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นคง การตีความตามด้านต่างๆ ดวงโดยรวมเป็นช่วงที่ต้องระมัดระวังในการตัดสินใจเรื่องสำคัญในชีวิต ควรใช้สติและรอบคอบในการทำสิ่งต่างๆ เพื่อหลีกเลี่ยงความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้นได้ การงานอาจมีปัญหาหรือความขัดแย้งเกิดขึ้นในหน้าที่การงาน หรือโปรเจกต์ที่ทำอยู่ไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ ควรเตรียมพร้อมรับมือกับปัญหาที่อาจจะเข้ามา การเงิน ควรระวังเรื่องการลงทุนที่มีความเสี่ยงสูง หรือการใช้จ่ายที่ขาดการไตร่ตรอง เพราะอาจทำให้เกิดปัญหาทางการเงินที่คาดไม่ถึง ความรัก ความสัมพันธ์อาจมีเรื่องขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ควรเปิดใจพูดคุยกันอย่างตรงไปตรงมาเพื่อหาทางออก เลขนำโชค การทำนายเลขนำโชคจากการฝันเห็นเครื่องบินตกนั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ แต่ตำราทำนายฝันบางเล่ม อาจตีความจากสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้อง เลขที่เกี่ยวข้องกับเครื่องบิน เก้า ศูนย์ เจ็ด เลขที่เกี่ยวข้องกับการตกหรืออุบัติเหตุ ศูนย์ สี่ แปด เลขที่เกี่ยวข้องกับความล้มเหลว ศูนย์ ตัวอย่างเลขที่อาจมีการตีความ เก้าศูนย์ ศูนย์เก้า เก้าสี่ สี่เก้า เก้าแปด แปดเก้า สี่ศูนย์ ศูนย์สี่ เจ็ดสี่ สี่เจ็ด โปรดใช้วิจารณญาณค่ะ
ก่อนจะจากกันไปในวันนี้ ดิฉันขอใช้โอกาสนี้ กล่าวคำขอบคุณจากใจจริงนะคะสำหรับทุกการรับชม ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจที่มอบให้กับช่องกระจกแห่งสติเสมอมา กำลังใจจากทุกท่าน คือแรงผลักดันสำคัญที่ทำให้เรามุ่งมั่นสร้างสรรค์สิ่งดีๆต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะ